Steamworld Heist 2 เกมแนว ทู ดี Turn-Based Shooter จากผู้พัฒนา Thunderful Development ที่เรื่องราวอยู่ในโลกของหุ่นยนต์ในธีม Steampunk ตัวละครหลักของเราคือกัปตันควินซี่รีเวย์หุ่นยนต์แขนเดียวซึ่งเป็นผู้นำทีมที่จะมารับหน้าที่แก้วิกฤตปัญหาเรื่องน้ำเป็นกรดซึ่งกระทบต่อการใช้ชีวิตของเหล่าเครื่องจักรไอน้ำ gameplay ของ Steamworld Heist 2 จะแบ่งได้เป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกก็คือ Core Gameplay ของเกมนี้ นั่นก็คือการเข้าทำภารกิจต่างๆ ซึ่งก็จะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป แต่โดยหลักแล้วก็คือการเข้าต่อสู้กับหุ่นยนต์ฝั่งตรงข้าม เราจะได้บังคับหุ่นยนต์ลูกเรือของกัปตันควินซี่รีเวย์เข้าต่อสู้ในรูปแบบของ Turn Based โดยพื้นฐานแล้วก็คือการเดินและยิงเพื่อจบ turn แต่ก็จะยังมีสิ่งที่ต้องวางแผนเพื่อให้เราได้เปรียบในการต่อสู้อยู่ เช่นการเดินให้ไปอยู่ตำแหน่งหลังที่กำบัง เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามยิงเราไม่โดน โดยที่หุ่นยนต์ลูกเรือของเราก็จะมีหลายอาชีพให้เลือกใช้ ไล่ไปตั้งแต่ Brawler นักสู้ระยะประชิดที่ใช้การโจมตีใกล้ ฟื้นฟู เอช พี ตัวเองได้ แต่ไม่ถนัดในเรื่องการยิงปืน Boomer ผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดที่โจมตีรุนแรงเป็นวงกว้าง แต่ก็ต้องระวังว่าเพื่อนร่วมทีมจะโดนลูกหลงไปด้วย Engineer วิศวกรสาย support ที่มีออร่าเพิ่ม buff และฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อนได้ Sniper พลซุ่มยิงระยะไกลที่มีเส้นเล็งวิถีกระสุนมากกว่าอาชีพอื่น แต่ต้อง reload ทุกครั้งที่ทำการยิง Reaper อาชีพสายนักฆ่าที่เน้นในเรื่องของการโจมตี มี skill ที่สามารถ warp ข้ามสนามรบไปทำลายศัตรูที่ไม่ใช่บอสได้ในครั้งเดียว Flanker เรียกได้ว่าเป็นนักวิ่งของเกมนี้ ด้วยความโดดเด่นในเรื่องของช่องการเดินที่มากกว่าอาชีพอื่น ซึ่งเหมาะกับการเอาไว้วิ่งเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ โดยลูกเรือแต่ละคนสามารถเปลี่ยนอาชีพได้อิสระ เพียงแค่ใส่อาวุธประจำอาชีพนั้นๆ และยังสามารถเอา skill จากอาชีพเก่ามาใช้ได้ด้วย นอกจากอาชีพแล้วเกมยังมีระบบอุปกรณ์สวมใส่เพื่อปรับกลยุทธ์ในการเล่นของเรา เช่นปืนพกที่ช่วยยิงแทนอาวุธหลัก ระเบิดมือที่ใช้โจมตีศัตรูเป็นกลุ่ม หรือชุดเกราะที่เพิ่ม เอช พี ให้หุ่นยนต์ที่สวมใส่ หลังจากจบแต่ละภารกิจแล้วก็จะเข้าสู่ gameplay ในส่วนที่ สอง ก็คือการขับเรือในแผนที่เปิด เพื่อสำรวจหาทางไปต่อ หาภารกิจใหม่ๆ โดยในระหว่างขับเรือเราก็จะเจอทางทรัพยากรให้เก็บมาไว้ใช้ซื้อของอัปเกรดทีมของเรา หรือเจอเรือของฝั่งศัตรู ที่เรือของเราก็จะทำการต่อสู้ยิงปืนสวนกลับให้แบบอัตโนมัติ เจออุปสรรคต่างๆ เช่นกระแสน้ำเชี่ยวหรือโขดหิน ที่เราต้องเล่นเนื้อเรื่องต่อไปสักพักถึงจะปลดล็อกความสามารถของเรือให้ไปต่อได้ gameplay ในส่วนที่ สาม จะเป็นการสำรวจในเมือง โดยในแผนที่เปิดนี้ก็จะยังมีเกาะกลางทะเลที่มีลักษณะเป็นเมืองหรือร้านค้า ที่เราสามารถเข้าไปพักเพื่อฟื้นฟูความเหนื่อยล้าของลูกเรือ ซื้อของ พูดคุยกับ เอ็น พี ซี หาหุ่นยนต์ใหม่เข้าร่วมทีม และหาข้อมูลภารกิจเนื้อเรื่อง โดยแต่ละเมืองก็จะมีห้องที่ล็อกไว้ โดยเงื่อนไขของการเปิดก็คือจบภารกิจในโซนนั้นๆด้วยจำนวนดาวที่เกมกำหนด ผมแนะนำให้เก็บดาวให้ครบในแต่ละโซนนะครับ เพราะของรางวัลมันดีมากๆ ตัดมาที่ภายในเรือของเราก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดเรือ อัปเกรดความสามารถของหุ่นยนต์ลูกทีม ปรับแต่งอุปกรณ์ของเรือ รวมไปถึงการพูดคุยกับลูกเรือของเราได้ โดยตัวเกมรองรับการเล่นด้วยทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดหรือ joy controller นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นแต่กลัวจะไม่ถนัดกับเกมแนวนี้ กลัวว่าจะยากเกินไป เกม SteamWorld Heist 2 สามารถปรับระดับความยากได้หลายระดับ รวมไปจนถึงสามารถ custom ระดับความยากได้เป็นส่วนๆ เช่น ความแม่นยำ พลังโจมตี เอช พี ของศัตรู สามารถปรับอิสระแยกกันได้หมด เกม SteamWorld Heist 2 ลงให้กับ พี ซี PlayStation Xbox และ Nintendo Switch โดยตัวเกมจะมีความยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมง แล้วแต่การเล่นของแต่ละคน สำหรับใครที่สนใจก็ลองหามาเล่นกันได้นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบเกมนี้มากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกม Steam Heist 2 ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Far away from what I'd call home.